ขออนุโมทนาคุณโยมทั้งสองพร้อมครอบครัวมีความสุขความเจริญขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าพงค์จงคุ้มครองสาธุเป็นบุญเป็นอานิสงส์ไปไหนมาไหนก็มีความปลอดภัยโชคดีมีชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพระองค์จงคุ้มครอง
สา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ วัดป่าโยธาประสิทธิ์สถานที่ที่จะ เรามาทอดกฐินตกค้าง สี่สิบเก้า วัดนะตรงกับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ
อืม แต่เราจองไว้ห้ากองนะคะ
เราจองไว้ห้ากองห้าวัดวัดละ ห้าพัน วันนี้นะฮะเดินทางมาที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะครับมาถวายน้ำปานะ ให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่นี่นะครับแล้วก็มาประสานเรื่องของการทอดกฐินตกค้าง สี่สิบเก้า วัดนะฮะซึ่ง เอฟ ซี สายบุญและก็กัลยาณมิตรสายบุญสุรินทร์ทีวีนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพทั้งหมดห้าวัดวัดละ ห้าพัน บาทเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทครับร่วมอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับ
อนุโมทนา
สาธุ
ครับสาธุ
ทาบาริบาปราปริปเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโททินัง เปตานังอุคปติ อิชิตังภาทิตัง ตุมังคิปะเมวะสมิคตุ สัพเพปเรนตุสังขปากโอ เวนัสสตุมาเตภวัตวันทรายโยตเทชสาโทกะโรกะพยาวิราโสกาสารภวันตุเต
เป็นเด็กวัดนะคะวันนี้ ร่มรื่นมากเลยที่นี่
วัดป่า
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรท่าน
บุญ
เดินทางมาปรากฏ จำจำวัดหนึ่งคืนก่อนที่จะเดินทางไปที่วัดบุรพารามพระอารามหลวงที่จะไป สนทนาธรรมกับหลวงปู่ดูลย์อตุโล
อืม
ชาวบ้านที่นี่ทหารที่นี่ก็เลยช่วยกันสร้างตรงนี้เป็นวัดนะก็ตั้งชื่อว่า วัดป่า โยธาประสิทธิ์นะ ก่อนที่หลวงปู่ฟั่นจะเดินทางไปเข้าพบไปสนทนาธรรมกับหลวงปู่ดุลเนี่ยมีที่อบสมุนไพรใครจะมาอบก็มาอบนะนี่ตอนนี้
อืม
เป็นห้องอบเลย ที่นี่ก็จะมี เดี๋ยวเราพาไปดูนะเป็น
หลวงปู่ดุล
รูปเหมือนหลวงปู่ดุลอตุโลที่
ขนาดใหญ่มาก
ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ วัดป่าโยธาประสิทธิ์ธรรมยุทธ์ร่วมกับสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมใจกันปฏิบัติธรรมตามแนวศีลห้าเพื่อความสงบสุข หนึ่ง ไม่มุ่งร้ายทำลายผู้อื่น สอง ไม่ทุจริตฉ้อโกง สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ ไม่หลอกลวง กล่าวเท็จ ห้า ไม่เกี่ยวข้อง ถือว่าเป็น นี่ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญสำหรับ ชาวสุรินทร์แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศทั่วประเทศทั่วโลกนะมาสุรินทร์ก็ขอให้ได้มากราบไหว้นะรูป เหมือนใหญ่ที่สุดในโลกของ หลวงปู่ดุลอตุโลนะที่บริเวณด้านหน้าวัดป่าโยธาประสิทธิ์แห่งนี้ซึ่ง ท่านหันหน้าไปทาง ทิศเหนือนะคือหันหน้าไปทางวัดบูรพารามนั่นเองนะครับ
โอ้โห
พระอาทิตย์อัสดงพอดี
พระ
สาธุสาธุสาธุ นะก็ขอให้ลูกหลานที่ได้เห็นภาพนี้ร่มเย็นเป็นสุขนะครับเดินทางไปไหนให้แคล้วคลาดปลอดภัย อยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ขอให้ต้องสมประสงค์ทุกอย่างนะครับก็เหมือนมีแสงนะมา สถิตให้เราได้เห็นนะก็เป็น เจดีย์สำหรับการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมติดตามรายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมหุ้นส่วนญาติธรรมแล้วก็สายบุญ SURINTV ก็แล้วกันนะ ท่านมัคคทายกก็เปรยๆมาบ้างแล้วนะให้มาให้มาทำคลิปนะให้มาทำรายละเอียดที่วัดโยธาประสิทธิ์นะเดี๋ยววันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะเดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศในส่วนของกฐินตกค้างสี่สิบเก้าวัดมาฝากคุณผู้ชมหุ้นส่วนญาติธรรมกันนะครับ
ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตลาดต้องชมตลาดน้ำราชมงคลสุรินทร์ ซึ่งก็จะมี วันอาทิตย์นะคะ เดินลงไปด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำชี ด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากนะ เหมาะแก่การมาเดินแบบช้อปปิ้งแบบธรรมชาติ นี่เป็นเส้นทางนะคะ
เวนติสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาอภิวาทนาสิลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตาร
มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะ
ตลอดกาลนานเทอญ
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ขอแผ่บุญกุศลนี้
ขอแผ่บุญกุศลนี้
ให้กับเจ้าภาพ
ให้กับเจ้าภาพ
ถวายน้ำปานะ
ถวายน้ำปานะ
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอให้มีความสุข
มีความสุข
มีความเจริญ
มีความเจริญ
มีความก้าวหน้า
มีความก้าวหน้า
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
ในกิจการ
ในกิจการ
ในครอบครัว
ในครอบครัว
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเทอญ
เป็นต้นไปเทอญ
สาธุ